นะเข้ามานอนในบ้านแล้ว Good night นะลูกนะ เดี๋ยวนี้ชอบมานอนข้างพี่แหม่ม ชอบมานอนข้างแม่นะเดี๋ยวนี้นะ อากาศร้อนๆอบอ้าวเขาก็จะไม่ค่อยนอนที่นอนเขานะคะ ช่วงนี้เขาจะนอนหาที่เย็นๆนอนนะ มาดูกันว่า ก่อนเขาจะหลับเขาก็จะดิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ นอนนะลูกนะ Good night ไข่เจียวนะ เล่นวิ่งเล่นทั้งวัน ทานหมดแล้วลูก ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย Good night ไข่เจียว